ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย ขอความผาสุกความเจริญในธรรม จงมีแก่ญาติสัมมาปฏิบัติธรรมทุกท่าน กราบขอการแสดงธรรมในช่วงเช้าครับ ในวันนี้ก็เป็น วันอาทิตย์ที่ 10 มีนาคม พุทธศักราช 2567 แล้วก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ญาติโยมก็ได้มีโอกาส เข้ามาฟังธรรมได้ปฏิบัติธรรม หรือว่าใช้ชีวิตในวันหยุดนะให้เกิดประโยชน์ การมีชีวิต ด้วยธรรมะ ประกอบไว้ในจิตใจเนี่ยเรียกว่า ประโยชน์เกิดขึ้นทุกขณะ ใครตั้งจิตตั้งใจนะมาวัด เข้ามาฟังธรรมปฏิบัติธรรมเนี่ย บางทีก็วางแผน กันตั้งแต่วันก่อนหน้าแล้ว จิตใจใฝ่ด้วยธรรมนะก็ย่อมนำมาสู่ธรรม ระหว่างเดินทางเนี่ยก็มากันปลอดภัย ขับรถเดินทางกันด้วยสติ เรียกว่ามีสติ ประกอบไปทุกอิริยาบถ จะเดินจะนั่งจะนอนจะทำอะไรก็อยู่กับความรู้สึกตัวขึ้นมาอยู่เสมอ จะอาศัยลมหายใจนะค่อยๆดูรับรู้ดูเบาๆก็ได้ ลมหายใจก็มีอยู่ตลอดเวลานะ การเคลื่อนไหวในร่างกายเขาไม่เคยอยู่นิ่งอยู่แล้ว ค่อยๆมีสติสัมปชัญญะเนี่ย อาศัย ทำสองประการนี้ค่อยๆเรียนรู้กายเรียนรู้ใจ ให้เราค่อยๆเข้าใจนะชีวิต ที่เรารู้สึกมาทั้งชีวิตเนี่ยคืออะไรกันแน่นอน พูดถึงความแน่นอนนะ ชีวิตเราเนี่ยเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนอยู่ ไอ้สิ่งที่เรียกว่าความแน่นอนนะก็มีนะแต่ว่าเราไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่ มีอะไรบ้างนะที่แน่นอน แก่แน่นอนนะโยม มีความแก่เป็นธรรมดา แก่ไปก็เจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยอันนี้เรื่องแน่นอน ถ้าป่วยไป ร่างกายทนไม่ไหวก็ตายตายแน่นอน อันนี้สัจธรรมของชีวิตนะ มีใครจะพ้นไปได้ไหม พ้นจากความ แก่ชราจากความเจ็บไข้ได้ป่วยจากความตายเนี่ย ถ้าเกิดมาแล้วก็พ้นไม่ได้หรอกโยม แต่ที่จะพ้นได้เนี่ยไปพ้นกันที่ปลายเหตุเลย ความแก่ความเจ็บไข้ได้ป่วยความตายเนี่ยเริ่มต้นมาจากความเกิดทั้งนั้น ถ้าหมดเหตุให้เกิดนะก็พ้นจากสิ่งนี้ได้ การปฏิบัติธรรมเนี่ยจึงช่วยได้มากนะให้เราเข้าใจสัจธรรมตรงนี้ ชีวิต ก็เหมือนจะเป็นของที่ไม่แน่นอน แต่เราลองย้อนดูดีๆนะก็มีแน่นอนของมันอยู่ แก่แน่นอนเจ็บป่วยแน่นอนความตายแน่นอน แต่เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแล้ว การได้ฝึกหัดปฏิบัติธรรมนะก็จะเป็นเครื่องที่ ช่วยให้จิตใจเนี่ยเรามีเครื่องอยู่ เรียกว่า จะแก่ก็แก่ไป เจ็บป่วยก็เจ็บป่วยไปจะตายก็ตายไป ทำได้ไหมล่ะถ้ายังไม่มีธรรมะมาเป็นหลักเนี่ย ไม่มีสติสัมปชัญญะมาคอยเรียนรู้กายเรียนรู้ใจเรา ในเบื้องต้นนะจิต เขามีความเห็นผิดอยู่นะ จะเห็นว่ากายใจเนี่ยเป็นเราตลอด พอเห็นดังนี้แล้วเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นภายในกายในใจเนี่ย จะรับไม่ได้จิตใจจะเกิดความทุกข์ขึ้นมาเอง อันนี้เป็นกระบวนการที่เป็นไปตามธรรมชาตินะ ไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะชาวพุทธเรา คนอีกกี่พันล้านคนเนี่ยก็เป็นเหมือนกัน แต่ว่าถ้ายังมีขันธ์ห้าอยู่เนี่ย สิ่งที่ต้องเผชิญก็เหมือนกันเลย แต่การได้มีโอกาสฟังธรรมและปฏิบัติธรรมเนี่ยจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ก็เป็นหนทางที่เราจะได้ค่อยๆ เข้าใจ สิ่งที่เรียกว่ากายเรียกว่าใจเนี่ยทีละเล็กละน้อย สุดท้ายแล้วก็จะเห็นว่าที่เรารับรู้อยู่เนี่ย ก็เป็นแค่ธรรมชาติอันหนึ่ง ที่เกิดขึ้น มาก็ดำรงอยู่เท่าที่เขาจะดำรงอยู่ได้ สุดท้ายก็แตกสลายไปตามเหตุปัจจัย ไม่ได้มีความเป็นตัวตนบุคคลเราเขา เป็นแค่ธรรมชาติหนึ่งที่เกิดขึ้นมา ซึ่งสุดท้ายก็หนีไม่พ้นนะสัจธรรม ในกฎไตรลักษณ์เอง เกิดขึ้นมาก็หายไปเป็นธรรมดา เป็นธรรมะที่มาจากเหตุจากปัจจัย สิ่งสำคัญที่เราจะดำรงตนไว้ก็ดำรงตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ แต่ จะเกิดขึ้นอย่างไรเนี่ยให้ใจไม่ทุกข์เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่น่านำมาพิจารณามากกว่า เราเลี่ยงไม่ได้หรอกนะที่ต้องสูญเสียพลัดพราก จากกายเราเองก็ตามเนี่ยจากคนรักคนรอบข้างก็ตาม เป็นธรรมดาที่เราต้องเผชิญกันอยู่แล้ว แต่สิ่งนี้เองเนี่ยมันก็มีหนทางอยู่ที่ทำให้เราพบเจอได้ โดยที่ใจไม่ทุกข์ เบื้องต้นก็ให้เข้าใจก่อนว่า หลีกเลี่ยงไม่ได้นะความสูญเสียความพลัดพราก แต่บางคนเนี่ยถ้าเจอปัญหาเนี่ยก็พร้อมจะนำปัญหาเนี่ย มาพิจารณาให้เกิดปัญญาขึ้นมา โดยเฉพาะ ในยุคที่มีพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ย เรียกว่าปัญหามันก็มีทางออกอยู่ ทางออกก็คือ เราปรับจิตปรับใจเราได้นะเข้าใจ ทีนี้ถ้าใจเราวางได้เนี่ยใจเราเข้าใจแล้วว่า มันก็เป็นเช่นนั้นเองเนี่ย ใจไม่ทุกข์แล้วปัญหามีก็มีไป แก้ได้ก็แก้แก้ไม่ได้ใจก็ไม่ทุกข์ ไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไป การพลัดพรากสูญเสียนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดาเจ็บไข้ได้ป่วย เราลองย้อนดูในครั้งพุทธกาลก็ได้การที่เจ้าชายสิทธัตถะและท่าน เสด็จออกบวชเนี่ย ก็ได้เห็น เหตุปัจจัยเหล่านี้หรือเปล่า เห็นความแก่ความชราความเจ็บไข้ได้ป่วยเห็นความตาย สัจธรรมเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายนะถ้าเรามองให้ถูกเรามองให้ตรง ตรงต่อธรรมว่าสรรพสิ่งมันก็เป็นเช่นนั้นเอง ธรรมชาติเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ คนเราไม่ค่อยยอมรับกันก็คือว่า สิ่งเนี้ยมันทำให้เกิดทุกข์ จะเกิดทุกข์ได้นะก็เกิดจากใจที่มีความเห็นผิดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็มีเรื่องราวมากมายนะในครั้งพุทธกาลในวันนี้ก็จะได้ยก ตัวอย่างของเรื่องราว ของสตรีนางหนึ่ง ก็เรื่องราวก็เกิด ขึ้นในพระนครสาวัตถี ก็มีตระกูลหนึ่งเนี่ย ก็มีลูกมากนะ เป็นลูกชายลูกสาว ลูกชายก็7คนและลูกสาวก็อีก7คน ครอบครัวเนี่ยก็อยู่กันด้วยความผาสุกไปจนระยะ เวลาหนึ่งแล้ว ฝ่ายผู้เป็นสามีเองเนี่ยก็ได้ จากไปเป็นธรรมดาของอายุขัยคนเรา เมื่อคราวที่สามีได้เสียชีวิตไปนะก็เหลือ ผู้ที่เป็นภรรยาเนี่ยแล้วก็บุตร เป็นลูกสาวลูกชายรวมกันแล้วก็14คน เมื่ออยู่ไปอยู่มานะ ก็เป็นตระกูลที่มั่งมี ไม่ได้ขาด เงินทองไม่ได้ขาดเครื่องใช้สอย ก็ด้วยความที่ผู้เป็นแม่เนี่ยก็แก่ชราแล้วล่ะ อีกทั้งผู้เป็นบิดาก็ได้เสียชีวิตไปอีกเนี่ยลูกหลานก็จึงเป็นห่วงกัน ว่า เดี๋ยวลูกหลานนี่แหละจะรับ แม่เนี่ยมาเลี้ยงดูเองนะ แต่คนเป็นแม่ก็ไม่ต้องห่วงพวกทรัพย์สินอะไรเนี่ย จะได้ไม่เป็นภาระทางจิตใจนะคนมีทรัพย์สินเงินทองเนี่ยอยู่ตัวคนเดียว มีข้าวของเครื่องใช้อะไรก็เป็นภาระทางจิตใจได้ลูกหลานก็เป็นห่วง ก็จึงบอก คนเป็นแม่ว่าเนี่ยก็แบ่งทรัพย์สินมาให้ได้ ก็เดี๋ยวลูกหลานเนี่ยช่วยดูแลแม่เองนะไม่ต้องห่วง ตอนแรกที่นางได้ยินเรื่องราวเนี่ยก็ นิ่งเฉยเสีย ไม่ได้มีท่าทีตอบโต้อะไรกับลูกไป แต่ไปไปมามาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ด้วยความที่ ลูกสาวลูกชายเนี่ยก็อ้อนวอนมาเรื่อยๆนางก็เริ่มใจอ่อนและก็ได้แบ่งทรัพย์สินเนี่ยครึ่งหนึ่ง ให้ลูกสาวลูกชายแต่ละคนไป ก็จึง มีความคิดว่าก็เดี๋ยวลูกก็คงดูแลเราเองแหละ ก็หลังจากแบ่งทรัพย์สินเงินทองไปให้แล้วนะก็ได้ไปอยู่กับ บ้านของลูกชายคนโตก่อน ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเนี่ย ด้วยความที่ลูกสาวลูกชายแต่ละคนก็แต่งงานนะออกเรียนกันแล้ว คราวที่ไปอยู่บ้านของลูกชายคนโตเนี่ย ฝ่ายภรรยาของลูกชายเนี่ยก็เริ่ม บ่นแล้วนะบ่นแม่สามีนะ ว่าดูสิท่านเนี่ยแม่เขาก็มาอยู่กันแต่บ้านเรา บ้านคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่ได้ไปนะแต่ ทรัพย์สินเงินทองที่แม่เขาแบ่งมาเนี่ย ก็แบ่งมาส่วนเดียวเท่าๆกับคนอื่นเขาเลย ไม่ได้แบ่งมาให้เป็นพิเศษด้วยความเห็นที่ว่าต้องดูแล เจอบ้านแรกนะได้ยินดังนี้เนี่ยนางก็เริ่ม เบื่อหน่ายแล้วก็จึงไป อยู่ตามบ้านลูกชายท่านอื่นแทน ไปแต่ละบ้านฝ่าย ภรรยาของบุตรชายแต่ละคนเนี่ยก็พูดมาทำนองนี้ทั้งนั้นเลย นี่แหละความไม่แน่ไม่นอนนะของชีวิต เมื่ออยู่บ้านลูกชายได้ครบแล้วเนี่ยทั้ง7คนเนี่ยก็ไป อยู่บ้านลูกสาวบ้าง หลังจากที่ภรรยาของลูกชายเนี่ยพูดกันแบบนี้เนี่ยทำนองนี้กันทั้งนั้นเลย พอไปอยู่บ้านลูกสาว เรื่องราวก็ไม่ต่างจากเดิมเลย ได้ยินถ้อยคำดูถูกดูหมิ่น ทั้งที่ผู้เป็นแม่นะก็สละ มีทรัพย์สินเงินทองก็แบ่งปันให้ลูกไป ด้วยความที่ลูกก็พูดกันไว้แล้วว่าเดี๋ยว แม่แก่เฒ่าเนี่ยจะมาดูแลอยู่ไม่ต้องเป็นห่วงทรัพย์สิน เราจะได้เห็นในอีกด้านหนึ่งนะว่า ความโลภในจิตใจคนเราเนี่ย ไม่ว่ามันจะอยู่กับใครก็ตาม เป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติกัน ถ้ามีความโลภเข้ามาครอบงำจิตใจแล้วเนี่ยอะไรก็ทำได้ จะได้เห็นโทษภัยของกิเลสนะ ถ้ามองข้ามเรื่องที่เป็น บุคคลเป็นสมมุติเป็นบุคคลในเรื่องราวออกไปเนี่ย กิเลสที่อยู่ในใจเนี่ยทำอะไรได้สารพัดเลย จะทำให้ดีเนี่ยก็พอดีได้ จะทำเรื่องที่แย่เนี่ยก็แย่ได้จนเรียกว่าคาดกันไม่ถึงเลย ให้เห็นโทษภัยนะของกิเลสความโลภความโกรธความหลง ถ้ายังมีสิ่งนี้อยู่เป็นธรรมดาเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ ก็ด้วยความไม่แน่นอนที่เป็นทุนเดิมของชีวิตอยู่แล้วเนี่ย สิ่งที่แย่เนี่ยก็แย่ได้อีก อะไรที่ยังไม่แย่นะมันก็ทำให้แย่ได้ ก็เมื่อได้ไปอยู่ ในบ้านนะของลูกสาวลูกชายครบทั้ง14คนแล้วเนี่ย เรื่องราวนะเหมือนกันเลย เรียกว่าแต่ละคนเขาก็ เริ่มมองที่ทรัพย์สินแล้ว แม่ก็แก่ชราเจ็บไข้ได้ป่วยก็ พูดจาทิ่มแทงจิตใจเป็นปกติ ทีนี้ ก็เรียกว่าความโชคดีของนางแล้วกัน ปกติคนเราแล้วเนี่ยถ้าพบเจอเรื่องราวแบบเนี้ย จิตใจย่อมท้อถอยเป็นธรรมดา ซึ่งความท้อถอยความหม่นหมองก็เกิดขึ้นในจิตใจของนางเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือ นางก็คิดว่า ไหนๆก็เกิดความ ละอาและเบื่อหน่ายและ อยู่แล้วลูกก็ไม่ดูแล ก็จึงคิดว่าเดี๋ยวเราไปบวชดีกว่า อันนี้ละจุดพลิกผันของชีวิตเราเลยเนี่ย นึกอะไรไม่ออกเนี่ยออกบวชไว้ก่อน เกิดความละอาในจิตใจแล้วเบื่อหน่ายก็จึงออกบวช ก็จึงได้เข้าไปบวชในสำนักของภิกษุณีสงฆ์ ด้วยความที่ นางก็บวช ตอนที่อายุมากแล้วนะก็จึง ตั้งจิตตั้งใจว่า เดี๋ยวจะตั้งใจนะภาคเพียรเจริญสมณธรรมนะ ให้อยู่ในความไม่ประมาทเนี่ยเพราะอายุก็มากแล้ว เมื่อคราวที่ได้ไปบวชอยู่ในสำนักของภิกษุณี ก็จึงตั้งใจนะทำข้อวัดปฏิบัติให้แก่เราภิกษุณีที่ได้บวชมาก่อน ไปจนถึงผู้ที่เป็นอุปัชฌาย์เป็นอาจารย์ก็ดี อีกทั้งก็ยังตั้งใจนะอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะคิดว่า ในวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยแหละก็เอาให้เต็มที่ ก็ตั้งใจที่จะบำเพ็ญสมณธรรมในตลอดทั้งคืน อยู่ในวิหารวัดวาอารามเนี่ย ก็อาศัย เสนาสนะนี่แหละที่ได้อยู่นะทำ บำเพ็ญสมณธรรมเดินจงกรมกัน อยู่ในวัดในวาเนี่ยก็จับเสานั่นแหละ จับเสาไปเพื่อประคองนะประคองกับเราจะได้ กลางคืนเนี่ยก็ไม่มีไฟนะจะเดินทางอะไรก็ทำได้ยาก ก็อาศัยมือเนี่ยจับแล้วก็เดินวนรอบเสาไป เมื่อคราวที่จะเดินจงกรมแล้วก็ออกไปเดินกับต้นไม้นี่แหละจับเอามือจับ สัมผัสตามต้นไม้เนี่ยเพื่อให้ระหว่างเดินเนี่ย ศีรษะไม่ไปชนกับต้นไม้ เนี่ยก็ ตั้งใจบำเพ็ญสมณธรรมอย่างนี้อยู่ตลอดคืน ด้วยความที่ มีศรัทธาเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ มีจิตใจที่ตั้งมั่นว่าเดี๋ยว นางเองเนี่ยเมื่อได้บวชเข้ามาเนี่ยก็จะตั้งใจ นำสิ่งที่พระศาสดาท่านสอนเนี่ยมาประพฤติปฏิบัติ ก็ตั้งใจอย่างนี้แหละนะจน พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านก็ได้ รับรู้นะก็จึงแผ่พระรัศมีออกมาเนี่ยเพื่อให้ เหมือนมาปรากฏอยู่ตรงหน้านางเนี่ยแล้วก็ได้ตรัส เป็นพระคาถาไว้ว่า มีใจความสำคัญก็คือว่าเนี่ยผู้ใดผู้หนึ่งเนี่ยที่ ได้เห็นธรรมอันยอดเยี่ยมนะ เบื้องต้นเนี่ยจะเห็นธรรมได้เนี่ยก็ต้องมีจิตใจก่อนที่มุ่งต่อธรรม เมื่อได้เห็นธรรมมันยอดเยี่ยมแล้วเนี่ย มีชีวิต อยู่เพียงวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ย ก็เรียกว่าประเสริฐ ประเสริฐกว่าผู้ที่อยู่มา100 ปีด้วยกัน แต่ว่าจิตใจเนี่ยไม่เคยเห็นธรรมมันยอดเยี่ยมนี่เลย ธรรมมันยอดเยี่ยมเนี่ยก็ไม่ใช่ อะไรไกลนะก็เป็นจุดมุ่งหมาย ในพระพุทธศาสนาอยู่แล้วก็เรียกว่าโลกุตตรธรรม ธรรมอันจะเป็นเครื่องพ้นไปจากโลก อยู่เหนือโลกได้นะอยู่กับโลกด้วยใจที่ไม่ทุกข์ เมื่อได้ตรัสพระคาถานี้จบเนี่ยนางก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ยพร้อมด้วยปฏิสัมภิทา อันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะความไม่แน่ไม่นอนในชีวิต ก็เป็นสิ่งที่คนเราพบเจอกันได้นะไม่เว้น แม้แต่ใครก็ตาม จะเกิดในยุคสมัยไหนเนี่ย จิตใจที่ยังมีกิเลสต่อคนรอบข้างแล้วเนี่ย เรียกว่าความไม่แน่ไม่นอนตรงนั้นแหละ นำมาซึ่งทุกข์อันใหญ่หลวงได้ตลอด แต่ผู้ที่มีปัญญานะ เห็นปัญหานั้นน่ะเป็นหนทางที่จะออกจากทุกข์ได้เนี่ยก็มีอยู่ จะมีได้ก็ต้องอาศัยพระสัทธรรมเนี่ยจาก พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านเนี่ย ทีนี้ก็ย้อนกลับมาดูตัวเราเอง ปัญหาความไม่แน่ไม่นอนในชีวิตมีไหมก็มีกันอยู่เป็นธรรมดา สิ่งที่แน่นอนมีไหมแน่นอนเนี่ย เกิดมาแล้วแก่แน่นอนเจ็บป่วยแน่นอน สุดท้ายก็ตายแน่นอนแต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยก็แล้วแต่เหตุปัจจัย ถ้าจิตใจเราไม่เคยเตรียมมือเตรียม รับมือกับสิ่งที่ไม่แน่นอนที่มันจะเกิดขึ้นได้เนี่ย เมื่อคราวที่ปัญหามันเกิดนะทุกข์เนี่ยจะมาเข้ามาอย่างมหันต์เลย จิตใจจะเป็นทุกข์อยู่มาก ด้วยใจที่ไม่เคยเตรียมรับมือในการสัจธรรม ความจริงที่เกิดขึ้นได้เป็นปกติของโลกแล้ว ก็เป็นเรื่องราวตัวอย่างนะว่า ทุกข์ที่เผชิญเนี่ย สามีก็ตายนะลูกหลานก็ไม่รักแล้ว ออกบวชดีกว่านะมีพระธรรมมีพระศาสดาเป็นที่พึ่งเนี่ย ผลสุดท้าย ก็บรรลุ เป็นพระอรหันต์ได้นะพ้นจากทุกข์ไปได้ เป็นธรรมดานะสัจธรรมก็ยังมีอยู่ตลอดเวลา หนทางที่จะพ้นจากทุกข์เนี่ยก็ยังมีอยู่ ไม่ใช่ อะไรอื่นไกลนะก็เรียนรู้ภายในกายในใจเราเนี่ยแหละ เห็นความจริงของธรรมชาติ ว่ากายใจเนี่ย เป็นของไม่เที่ยง พร้อมที่จะก่อทุกข์ให้เกิดผู้ที่ไปยึดถือได้ตลอดเวลา กายใจนี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนนะ ก็ค่อยๆอาศัยธรรมะพื้นฐานเนี่ยนะที่เรียกว่าสติสัมปชัญญะเป็นพื้น ค่อยๆสังเกตดู เมื่อเราเข้าใจสัจธรรมความจริงแล้วเนี่ย ก็จะเข้าใจได้ว่าจะเป็นก็เป็นไปจะมีก็มีไป จิตใจเนี่ยไม่ไปยึดถือซะแล้วก็ไม่ทุกข์ แต่วันนี้ก็นำเรื่องราวตัวอย่างนะของบุคคลในครั้งพุทธกาลมา เรื่องความทุกข์เนี่ยเจอในทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะได้มี จิต มีหลักใจ ว่า คราวที่เจอปัญหาเนี่ยก็หนทางออกก็มีอยู่เสมอ ไม่ใช่เรื่องอื่นไกลก็อยู่ภายในกายในใจเราเนี่ยแหละ นะวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลานะเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้